ก็สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะมานะครับทดสอบนะครับการเลี้ยงปลานะครับ สายพันธุ์เดียวกันเลย2ตัวนะครับ เปรียบเทียบนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์ เป็นเลสนะครับเลสมาลูนะครับ ปันกำลังบันนะครับ ตัวนี้นะผมได้มาจากพี่ท่านหนึ่งนะครับ ก็มี2ตัวนะครับเนี่ย ผมเลี้ยงในสภาพแวดล้อมเหมือนๆกันนะครับ แล้วก็ในส่วนในกล่องพลาสติกเหมือนกันนะครับ นะก็ผมจะให้อาหารเป็นหนอนนะครับ เหมือนกันวันละตัวเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวที่1เนี่ยผม จะหมักใบหูกวางครับผมจะใส่ใบหูกวางลงไปนะครับ ส่วนตัวที่2เนี่ยครับ ตัวเนี้ย ผมจะไม่ใส่นะครับ ผมจะเลี้ยงธรรมดา นะเพราะว่าก็เปรียบเทียบกันคร่าวๆนะคือมันอาจจะไม่ได้ผล 100% นะครับเพราะอย่างที่ทุกคนน่าจะทราบกันนะเพราะบาง ปลาฟอร์มสวยไม่สวยบางทีก็อาจจะอยู่ที่ตัวปลาด้วยนะครับ แต่ผมมองดูแล้วก็2ตัวนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ตัวฝั่งซ้ายในบ้างเขาจะเข้มกว่านะครับ อาจจะมีข้อดีตรงนี้ แต่ตัวนี้สีเขาจะดูสดกว่า แต่ว่าบ้างเขาก็จะจางๆกว่าหน่อยนึง นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมเอางี้ดีกว่า ก็ตัวที่1หมักนะครับ ตัวที่2ไม่หมักนะครับ ก็ ผมเอาใบหูกวางมาแล้วเก็บมาตากแดดเรียบร้อยนะครับ ผมก็เลี้ยงในกล่องแบบนี้นะครับ นะ ก็ตัวนี้จะหมักนะครับ แล้วก็อีกประมาณ ผมก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูตัวผมเองก็บันทึกเก็บไว้ด้วยนะครับ ว่ามันความต่างมันต่างกันมากน้อยแค่ไหน เพราะตอนนี้พูดตรงๆว่า ฟอร์ม pattern นี่มันคล้ายๆกันเลยนะฮะ แล้วก็เป็นปลาน่าจะเป็นคอกเดียวกันด้วยนะครับ ก็ให้อาหารไปก่อน นะครับ ให้อาหารไปก่อนนะครับ กินไปละ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่หลังบ้านนะครับ มีแดด เป็นบางเวลานะครับ ก็มีแสงแดดส่องถึงนะครับ ช่วงบ่ายๆนะครับ โอเคก็ ตัวที่1หมักเนาะ ก็เดี๋ยวผมเปิดฝาใส่ใบหูกวางไปเลย นะครับ หมักไว้นะครับ น้ำที่ผมเลี้ยงเป็นน้ำบาดาลนะครับ ไม่มีคลอรีนนะครับ แต่มีหินปูนนะ ก็ อาจจะตกใจเล็กน้อยนะเพราะว่า ก็เนื่องจากพื้นที่จำกัดนะครับก็เลี้ยงอย่างนี้เลย นะครับก็ เดี๋ยวอีกประมาณ1 เดือนถึง2 เดือนเดี๋ยวผม จะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันต่างกันยังไง ก็โอเคก่อนไปนะครับ ตรงนี้ก็ประมาณนี้ อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะด้วยความที่มันไม่ใช่กระจกนะ เหมือนกันนะครับ สีพอๆกันเลย นะครับเนาะเดี๋ยวอีก2 เดือนผมจะมาลงคลิปใหม่นะครับ